Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมมากมายดังนี้ค่ะ นางสุรพีรุงโรจน์รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายมนัส ทรัพย์วิเชียรรองประธานสภาเทศบาล นายสนธยาทองดี เลขานุการนายกเทศมนตรี นางสาวจินตนาราชวงศ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และนายอำเภอเมืองนนทบุรี มอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเหตุอัคคีภัย ณ บริษัทอิริกเทรดดิ้ง 2020 อาคารริเวอร์วิว และบริเวณร้านค้าเลขที่ 431/3 ถนนสามัคคี ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนนทบุรี เมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา นายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ การประชุมสัมมนาการพัฒนารายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีนายราชันสุนหัว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรี ในฐานะนายกสมาคมเทศบาลนครและเมือง สทนม กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครและเมือง คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี เมื่อวันที่ 26 เมษายน ณ ห้องประชุมใหญ่ ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคาร 2 การจัดโครงการในครั้งนี้ โดยสมาคมมีวัตถุประสงค์ เพื่อประชุมสัมมนาการพัฒนารายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อกำหนดให้มีแหล่งรายรับที่ชัดเจน ให้เกิดนวัตกรรมการบริหารจัดการด้านรายรับที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความตระหนักถึงขีดความสามารถ ในการแสวงหารายรับที่เพียงพอต่อการให้บริการสาธารณะในพื้นที่ ให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า มาเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย นายกเทศมนตรีจากทั่วประเทศ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวนประมาณ 150 คน นายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อประชาชนสู่ยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีนางสุรีรัตน์ กนาพันธ์ รองปลัดเทศบาล และเจ้าหน้าที่จากสำนักการศึกษาเข้าร่วมพิธี เมื่อวันที่ 28 เมษายน ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคาร 1 เทศบาลนครนนทบุรีเห็นโอกาสอันดีที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อประชาชนสู่ยุคดิจิตอล หัวข้อ เปิดโลกไอที สร้างรายได้กับการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการทำกิจกรรมร่วมกัน โดยการใช้แอปพลิเคชัน เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขในการก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพ และมีความรู้ทางเทคโนโลยีที่ทันต่อเหตุการณ์ นายธนพงษ์ธนเดชากุล นาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ นางสุรพีรุงโรจน์ รองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี นายสนธยาทองดี เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้ร่วมกันปลูกต้นกล้าบวบหอมพระราชทานจำนวน 6 ต้น ณ บริเวณแปลงสาธิตปลูกผักสวนครัวในโครงการ คนนนท์ร่วมใจ ปลูกผักบ้านฉัน แบ่งปันบ้านเธอ ตามแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร มาเป็นแนวทางในการส่งเสริมสนับสนุน ให้ชุมชนปลูกผักสวนครัว ในช่วงที่ประเทศประสบสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อให้ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร เมื่อวันที่ 29 เมษายน ณ ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม โรงปุ๋ยเทพพนม นายวรวุฒิ ศรีนนท์ ประธานคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานในการประชุมติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โครงการครุภัณฑ์ค้างจ่ายที่ดำเนินการ ไตรมาส 1 ถึง 2 ตุลาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนประชาคมเมือง ผู้แทนภาคราชการ และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรี เข้าร่วมประชุม เมื่อวันที่ 29 เมษายน ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคาร 2 นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานการตรวจรับประเมิน รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 รอบการตรวจประเมินเชิงลึก รอบที่ 2 ของเทศบาลนครนนทบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมผ่านออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting จากคณะกรรมการการตรวจประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี เมื่อวันที่ 29 เมษายน ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลอาคาร 2 นายนิยมประสงค์ชัยกุล รองนายกเทศมนตรี และนางสาวศศิวิมลทองโอลาน ประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการ ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชนพิบูลสงคราม 1 ชุมชนหมู่ 2 ตลาดขวัญ ชุมชนเลวดีโซน 4 และชุมชนวัดกล้วย โดยมีวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับเรื่องโรคที่พบบ่อยในฤดูร้อน และวิธีการป้องกันโรคโควิด -19 ทั้งนี้ขณะจัดกิจกรรมได้มีมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยมีประธานชมรมผู้สูงอายุและสมาชิกชมรมให้การต้อนรับณที่ทำการชุมชน และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้มอบหมายเจ้าหน้าที่ทุกสำนักกองให้ดำเนินการตรวจเยี่ยมและให้คำแนะนำผู้ป่วยที่กักตัวอยู่บ้าน Home Isolation ทำและมอบยารักษาโรค เครื่องมือและเวชภัณฑ์ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 และดำเนินการพัฒนาความสะอาดและกำจัดวัชพืชในคลองบางแพรกบริเวณด้านหลังกรมราชทัณฑ์ และทั้งหมดนี้คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.